แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ รอสองวันเต็มดาวร้ายหมอลำบุกขอความช่วยเหลือสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ถึงกลางวัดดังจังหวัดแพร่ ตามที่นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่ณศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทน โรงเรียนเชตวันวิทยา ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เพื่อดูพื้นที่จัดการระบบเศรษฐกิจฐานรากเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยได้ให้ข้อคิดเห็นต่อรูปแบบระบบเศรษฐกิจฐานราก แสดงวิสัยทัศน์และนโยบายด้านเศรษฐกิจฐานรากของพรรคสร้างอนาคตไทย ปราชญ์ชุมชนและผู้ร่วมงานร่วมแลกเปลี่ยนเสนอแนะต่อนโยบายเศรษฐกิจฐานรากแก่ผู้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ หลังจากเสร็จการเสวนาระหว่างที่นายสนธิรัตน์กำลังจะเดินไปชมรถพลังงานถ่านไม้ไผ่ ปรากฏว่าได้มีนายชยาพรนำคำหรือว่าก๊อตอายุ สามสิบหก ปี บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด บ้านเก่าน้อย ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นศิลปินหมอลำฉายาดาวร้ายผู้น่ากอด น้องก๊อตนันทกร ได้เข้ามาหาพร้อมกับขอความช่วยเหลือกับนายสนธิรัตน์ เรื่องการช่วยเหลือศิลปินหมอลำที่ปัจจุบันไม่มีการแสดง ไม่มีรายได้ เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้ไม่มีรายได้เลย และยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย นายก๊อตเผยว่าตนเองมารอที่วัดนี้เป็นเวลาสองวันแล้ว เพื่อมาพบนายสนธิรัตน์เพื่อขอนำเรื่องความเดือดร้อนของชาวคณะหมอลำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ เพราะตอนนี้ไม่มีงานไม่มีเงิน ก่อนหน้านั้นตนเองเคยอยู่คณะหมอลำสมจิตบ่อทอง แต่เมื่อเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงไม่มีงานแสดงเลย ขาดรายได้ และอีกอย่างอยากให้มีมาตรการเดียวกันทุกจังหวัด เพราะบางจังหวัดเปิดแสดงได้ บางจังหวัดทำไมห้ามแสดง ตนเองจึงอยากเป็นตัวแทนของศิลปินหมอลำ มาขอให้ท่านช่วยเหลือด้วย ซึ่งนายก๊อตกล่าวด้วยน้ำตา ทางด้านนายสนธิรัตน์หลังจากทราบเรื่องจึงรับปากว่าอยากให้นายก๊อตรวบรวมรายชื่อหมอลำที่ได้รับความเดือดร้อนมา และตนจะนำเรื่องความเดือดร้อนไปประสานกับผู้เกี่ยวข้อง จากนั้นได้ให้ทีมงานเก็บข้อมูลชื่อเบอร์โทรศัพท์ เพื่อการประสานงานในการช่วยเหลือศิลปินหมอลำต่อไปค่ะ
ห้าปีนะครับ แล้วก็คือเวลาที่จะบอกท่านเป็นเบื้องต้น ทุกรัฐบาลที่เข้าไปเวลาอยากโชว์ผลงาน หมอลำช่วยเต็มที่ แต่วันหนึ่งหมอลำเกิดเรื่องแบบนี้ ไม่มีหน่วยงานไหนมาเข้ามาเยียวยานี้ฝากท่านจริงๆครับ
อยากให้ช่วยอะไรตอนนี้
คือแบบขอแค่แบบ เปิดงานแสดงก็ได้อะไรคือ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 ตามที่ก็สังเกตดูนะครับ ท่านอย่างจังหวัดมหาสารคามนะครับ สามารถจัดงานรื่นเริงได้ แต่ทำไมจังหวัดขอนแก่นจัดงานรื่นเริงไม่ได้
รถมาจากจังหวัดอะไร
แล้วก็มาจากไหน
ก็มาจากขอนแก่นครับ ต้นเมืองกำเนิดเมืองหมอลำเลย ครับ
มารอสองวันแล้ว
มาเราสองวันจริงๆครับ
อาจจะยังติด
มีศิลปินหมอรำทั้งหมดรวมตัวกันกี่คนตอนนี้ที่อยู่ข้างล่าง
ครับ ถ้าถ้ารวมตัวจริงๆนะครับ ถ้าเป็นคณะนี่จะประมาณ สิบสี่ คณะ
อืมเยอะ
ซึ่งแต่ละคณะเนี่ยจะมีบุคลากรประมาณ ห้าร้อย ถึง สามร้อย คน
เยอะมาก
ครับ แล้วก็ตอนที่เกิดโควิดเนี่ย ตัวก๊อตเองนะครับ พูดผ่านสื่อตรงนี้เลยว่า ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
อืม
ทุกโครงการก็ไม่ได้ เพราะคนจะมองว่า อ่า รัฐบาลจะมองว่าได้พวงมาลัยจากแม่ยก ซึ่งกว่าเราจะได้อย่าลืมนะครับ ปากท้องเรากินเป็นใช่ไหมครับ ภาระต้นทุนของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องใช้จ่าย
เอางี้ได้ไหม
ครับ
ก็ไปรวบรวมศิลปินหมอลำ
ได้
นะครับแล้วผมจะไปพบ
อืม
ศิลปินหมอลำนะ
ครับครับ
ที่ขอนแก่นก็ได้นะ
ครับ ครับ
เราไปนั่งคุยกันและหาทางออกการแก้ปัญหาว่าพวกผมจะช่วยศิลปินหมอลำได้อย่างไร
ครับอันนี้หมอลำแล้วก็มีผู้ติดตามก็ราวๆสามแสนท่าน
นะ ครับ
โอ้
วันนี้ <laughs> คืออันนี้คือมามารอท่านสองวันจริงๆ
อืม
พูดด้วยน้ำตาคือไม่ได้คิดยังคุยกับพี่เขาว่าวันนี้มีโอกาสเหรอใช่เหรอที่ถามว่าเราได้เจอคนที่เป็นผู้นำระดับประเทศที่เราได้มายืนคุยกันเนี่ยถึงถึงพูดแบบน้ำตาคลอ
เอาไม่แค่เจอครับก็ไปรวบรวมเดี๋ยวเราคงประสานนะครับนะ เอาพวกพวกเราหมอลำมาแล้วมาเดี๋ยวผมจะไปเจอที่ขอนแก่นก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นศูนย์กลางพวกเรานะ
ได้ครับได้ได้ครับ
แล้วผมจะไปพบ ไปหารืออะไรที่ผมทำไม่ได้ผมก็จะพูดกับรัฐบาลให้ในนามของของตัวแทนพวกเรานะครับ
ครับ ครับ
อืม
นะ
ครับ
ผมจะพบพวกเราและเป็นตัวแทนพวกเราเพื่อจะฟื้นฟูพวกเรายังไงนะครับ
ครับได้ ครับขอบคุณมากครับ
ให้กำลังใจนะน้องนะขอบคุณมากที่มารอ
ครับขอบคุณมาก
อืม
นะครับ
เดือดร้อนเลยเนี่ย
นะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
รถเนี่ยพี่ขอเบอร์ไว้ด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
อืมเดี๋ยวพี่ขอเบอร์ไม่ต้องร้องน้องไม่ต้องร้อง
โอ้เลยครับ
มามา